เพราะว่าเราเอาลูกสูบ สแมชมาใส่เบส 125 ด้านบนลูกสูบ มันปะทะกันกับวาล์วเราก็ต้องหลบวาล์ว ทั้งด้านไอดีและไอเสีย ส่วนด้านล่าง มันชนกันกับข้อเหวี่ยง เราก็ต้องปาดออกครับปาดออก ซูซูกิครับ Way of Life ปาดด้านล่างของลูกสูบเสร็จแล้วนะ ด้านบนเราก็หลบวาล์วแล้ว ทีนี้เราจะมาหาตำแหน่ง ด้านไอดีด้านไอเสียของลูกสูบกัน ลูกสูบของรถจักรยานยนต์4จังหวะมันจะมี2ด้านนะด้านไอดีด้านไอเสีย บางคันเขาก็ mark ให้เรารู้ตำแหน่งแต่บางคันก็ไม่มี mark อย่างของตัวนี้เราหลบวาล์วไปแล้วบางทีมันไปลบ mark ที่เขาระบุตำแหน่ง ทีนี้เราพอเราจะไปติดตั้งใส่ ในข้อเหวี่ยงเนี่ย ในก้านเนี่ย เราต้องหาตำแหน่งด้านไอดีด้านไอเสียก่อนนะไม่ใช่ว่าใส่จะเอาใส่ไปเลย วิธีการหาตำแหน่ง ด้านไอดีไอเสียของหัวลูกสูบก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวให้เราเตรียมลูกสูบมาแบบนี้นะ แล้วเอาสลักลูกสูบ ยัดเข้าไปแบบนี้ ไปแบบนี้นะ เสร็จแล้วหาเวอร์เนียมาครับหาเวอร์เนียมา ทำการวัดความกว้างของ เจ้าตัวกระโปรงลูกสูบ เริ่มจากด้านนี้ก่อนก็ได้อันนี้ แล้วก็อ่านค่าไว้นะ นี้อ่านค่าได้ประมาณ เกือบ 35เกือบ35 ประมาณ 34 นะครับ 34 เวอร์เนียร์จะเพี้ยนนิดนึง 34 เราจดค่าไว้ 34 เสร็จแล้วเราพลิกมาอีกด้านหนึ่ง มาอีกด้านหนึ่งแล้วก็เหมือนเดิม วัดขนาด วัดแบบนี้นะนี่ เสร็จแล้วก็อ่านค่าครับ อันนี้ได้ประมาณเกือบ 33 ประมาณ 33 ครับ 33 33 แล้วก็จดค่าไว้ โอเค เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ายังไง เมื่อกี้งานเข้าก็เลยต้องหยุดคลิปไปก่อน ด้านแรกที่เราวัดเนาะได้ 34 ด้านหนึ่งได้ 33 ให้เราจำไว้เลยครับ ด้านไอเสียจะมีความหนากว่าด้านไอดี ด้านไอเสียจะมีความหนากว่าด้านไอดี ฉะนั้นหมายความว่าด้าน 34 จะเป็นด้านล่างหรือว่าด้านไอเสียนะ เวลาเราวางตำแหน่งลูกสูบเข้ากับก้านก็จะวางแบบนี้ เอาด้าน 33 ขึ้นข้างบน ลูกสูบของรถจักรยานยนต์ 4 จังหวะก็วิธีหาด้านไอดีไอเสียก็มีประมาณนี้นะ เนี่ยครับ ใส่สลักปลายก้านลงไปแล้วก็เอาเวอร์เนียร์มาวัดค่า แล้วก็จดบันทึกค่าไว้ วัดค่าทั้งสองด้าน แล้วก็จดบันทึกค่าไว้ เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันก็ไม่มีสัญลักษณ์บ่งบอกเราให้เรารู้ว่าด้านไหนเป็นด้านไอดีด้านไอเสียเราก็ใช้หลักการนี้นะ เวลาที่ได้ประกอบลูกสูบเข้ากับตัวก้าน เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เอามาแนะนำกันนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะ ด้านไอเสียจะมีความหนากว่าด้านไอดีสำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ Way of Life.